โอ้ห่วงห่วงห่วง มีการดันซ้ายดันขวา ห่วงพี่ฟิล์มเหรอ ห่วงจังเลย มีการห่วงพี่ฟิล์มด้วย โอ้ ห่วงกันน่าดูเลย พี่กับน้องนี่ พี่ฟิล์ม ไปแล้วไปแล้ว รอหนูด้วย อยากไปกินขนมหรือเปล่า อาจิมาหาน้องว่ะ มาหาน้องด้วยว่ะ เออจิก็กอดน้องด้วยว่ะลูกกอดน้องด้วยเออพี่จิมาแล้วพี่จิกอดด้วย <laughs> พี่จิกอดหน่อยเออ
เอาตูดเลย
ให้พี่จิกอดด้วยให้พี่จิรักด้วย เออรักด้วยกันรักด้วยกัน พี่จิเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ยน่ะ
โอ้กำลังตื่นสดเลยครับผม
ฮะ
กำลังตื่นสดๆเลย
กำลังตื่นสดๆ
ครับ
โอ้โหครับน่ารักมากเลย สุพรรษาจะขึ้นรถเหรอ ฮ่าฮ่า สุพรรษาจะขึ้นรถ
อะไร
เออ
เออ
อ่าไปทำอะไรพี่จีน่ะ
เราคนเอาคน เป็นตัดไม่ไม่โกรธอีกเลย
มาที่มาทางนี้มาเล่นทางนี้เร็ว สามพี่น้องมาเล่นทางนี้ลูกมาโอ้ เนี่ยขึ้นเล่นรถสิหัดให้พี่สุพรรษาขึ้นรถสิพี่ฟิล์ม ลอง พี่จีกับพี่ฟิล์มหัดให้สุพรรษาขึ้นรถสิพี่ฟิล์มก้าวขึ้นสิเรียกน้องขึ้นสิ ขึ้นเป็นไหม เออ <laughs> ขึ้นรถเร็วขึ้นเก่ง นะ โอ้
กางขาขึ้นไป นี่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  นี่นี่
หนูก็หัดขึ้นสิลูกหนู หนูมาขึ้นตรงนี้ลูกสุพรรษามานี่ลูกมา มานี่มา
สา
พี่ฟิล์มก็หัดให้ขึ้นรถไง ขึ้นขึ้นเร็วก้าวขาขึ้นเร็ว
เหยียบต้นนี่เหยียบต้นนี่เหยียบนี่
เอาน้องไม่ขึ้นน้องไม่ขึ้นเอาลงมาลงมาน้องไม่ขึ้น ค่อยๆหัดไป พี่ฟิล์มอยู่นี่ค่ะมาเร็ว พี่ฟิล์มอยู่นี่พี่ฟิล์มอยู่นี่ มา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  ค่อยๆหัดขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง พี่ฟิล์มก็หัดหนูขึ้นรถลูก ไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็เก่งแล้ว เดี๋ยวหนูก็เก่งแล้ว เนาะจิ
ครับ
โอ้ พี่จีนี่จะไปโรงเรียนทุกวันนะใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าพี่ฟิล์มยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ
เออ ให้เขาตั้งนำเลย
เดินตามพี่ๆใหญ่เลย น่ารักมากเลย ทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยสุพรรษานี่ อ่า เมื่อกี้พี่ฟิล์มขึ้นรถไปทำอะไรพี่ฟิล์ม ฝึกน้องเหรอ
ค่ะ
น้องยังไม่กล้าขึ้นลูก เดี๋ยวค่อยฝึกไปเรื่อยนะ เก่งจังเลยครับ น่ารักมากเลยอ่ะ
เรียนตัดครับเนี่ย
จีหนาวเหรอ
ครับ ก็เตรียมตัวไปแห่งานครับ
โอ้ไปแห่งานกับคุณพ่อนี้
ครับก็เตรียมตัวไว้เลยครับจะได้เพราะว่าผมแต่งตัวช้ากว่าเพื่อนครับ
ดีครับดี
แต่เมื่อวาน แต่เมื่อวาน ไปกันไป
หยอกกันแล้ว สามพี่น้องหยอกกันแล้ว กอดเร็วมีแต่คนกอดเลยโอ้โห มีแต่คนกอดมีแต่คนรักเลยสุพรรษา อ้อนเก่งอย่างนี้เนี่ยพี่ๆถึงรักล่ะ ดูโอ้ยนั่งลงโอ้นั่งลงโอ้ นั่งลงให้พี่ๆกอดโอ้ มีการย่อขาหลังนั่งลงด้วยให้พี่ๆกอดโอ้น่ารักจังเลย น่ารักมาก
แกเก็บขยะก่อนครับ
อ่าโอเคครับเด็กดีไปเลยครับผม เป็นเด็กดีนะจิ ตั้งใจ กินขนมไหมสุพรรษา โอ้เห็นรถสิบล้อแล้วสงสัย พี่ฟิล์ม หนูอยากขึ้นมากเลยพี่ฟิล์มดูเอางวงไปเตะรถสิบล้อครับ พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มจ๋าหนูอยากจะขึ้นรถแล้ว พี่ฟิล์มก็ลองมายืนบนนี้เฉยๆก็ได้ตัวยืนบนบนนี้ไม่ต้องขึ้นไปถึงนู่นน่ะอ่า
กลัวด้านหน่อย
ไม่ยืนข้างๆเออตรงนั้นแหละเอออ้าว อ่าโอ้ เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปลูกค่อยๆฝึกไป เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง สุพรรษาหนูต้องเก่งนะต่อไปหนูโตขึ้นหนูต้องได้ขึ้นรถไปแห่งาน กับป้าป๊านะลูกอืม ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เป็น นี่นางก็ให้กำลังใจน้องว่าบอกน้องว่าฝึกไปเรื่อยนะ เดี๋ยวก็เก่ง
ไปเรื่อยนะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บน้องก่อน อ่า จุ๊บแล้วพี่พิมพ์จุ๊บแล้วอ่า ความสงสัยของสุพรรษานะครับว่าทำยังไงจะขึ้นรถได้ ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับผม สุพรรษาเมื่อเติบโตขึ้นไปกว่านี้นะครับ ก็ต้องฝึกไปเรื่อยนะครับ ฝึกใส่แยงนะครับ หนูอยากขึ้นนะลูกเออสัมผัสไว้ลูกสัมผัสไว้ เออสัมผัสไว้สัมผัส สัมผัสรถสิบล้อไว้ลูกสัมผัสกลิ่นสัมผัสอะไรไว้เออ ลากขึ้นไม่ได้ หนูเก่งจังเลยหนูมีพัฒนาการเก่งมากลูก อย่าไปดันรถค่ะ อ่า กดพี่ฟิล์มไปอีกแล้วครับโอ้หางเกี้ยวไปอีกแล้ว ต้องฝึกให้ขึ้นรถนะครับผมจะได้เก่ง ไปแห่งานกับป้าป้าเลยนะ สุพรรษา กอดแน่นเลยครับวันนี้โอ้ กอดแน่นเลยว้ายเอาหางกอดไว้ หางกอดไว้เลยลูกเออเออ <laughs> กอดไว้ดึงไว้เลยเออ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 กอดไว้เออ กอดกอดไว้ตลอดเลย ไม่ให้ไปเลยนะพี่ฟิล์ม โอ้หางกอดไว้เลยครับอ๋อกอดพี่เบาๆ กอดเบาๆ โอ้นี่ห่วงแรงโอ้นี่โอ้กอดไว้เลย <laughs> กอดไว้ เออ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 กอดไว้ <laughs> น่ารักมากเลย ปล่อยแล้วโอ้ปล่อยแล้วหนูปล่อยแล้ว โอ้โห โอ้ คลอเคลียคลอเคลียครับโอ้น่ารักมากเลยครับ คลอเคลียโอ้ เก่งจังเลย มามา มาแค่นี้แหละมา มาเร็ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อ้อนกันอีกแล้วนะครับ สามพี่น้อง ฟูจิพี่ฟิล์มสุพรรษาสุพรรษาต้องมีพัฒนาการขึ้นรถนะครับ ต้องได้ขึ้นรถนะครับผม อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งให้กำลังใจด้วยนะครับ